ถ้าจะให้พูดถึงผู้กำกับที่มีสไตล์เฉพาะตัวมากที่สุดคนหนึ่งของโลกภาพยนตร์ หนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นผู้กำกับชาวฝรั่งเศสอย่าง Robert Bresson
More I work, the more I don't put attention in taking somebody exactly as I wanted him to be.
โดยเรื่องราวของเขามักขับเน้นถึงศาสนา เจตจำนงเสรี การโดนกดขี่ และการไถ่บาป ผ่านวิธีการการกำกับแบบมินิมอลลิสต์ที่ลดทอนความตื่นตา เหลือไว้ความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ถึงขั้นที่ผู้กำกับอย่าง Andrei Tarkovsky ยังออกมาชื่นชม และบอกว่ามีผู้กำกับสองคนเท่านั้นที่เขาสนใจ คือ Ingmar Bergman และ Robert Bresson
Бресон меня всегда потрясал и притягивал своим аскетизмом. Мне кажется, что он единственный режиссер в мире, который достиг абсолютной простоты в кинематографе. Так как в музыке это сделал Бах, в живописи Леонардо, как писатель Толстой. Per me Толстой, capito?
อิทธิพลสำคัญที่มีต่อ Robert Bresson คือนิกายโรมันคาทอลิก จิตรกรรม การถ่ายภาพ และค่ายกักกัน โดยเขานั้นเคยเป็นเชลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนออกมาอย่างดีผ่านภาพยนตร์เรื่อง A Man Escaped ที่ใช้บันทึกของอองเด เดอวินนีทหารฝ่ายต่อต้านที่หลบหนีออกมาจากคุกฟอร์มุงลุกลียงในปี 1943 มาดัดแปลงเป็นบทภาพยนตร์ โดยมีคำโปรยขึ้นต้นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าตามความจริง โดยไม่มีการปรุงแต่งใดๆ ส่วนเรื่องศาสนา Robert Bresson ถือได้ว่าเป็นคนที่เคร่งนิกายคาทอลิกเลยทีเดียว เราจะเห็นได้จากผลงานอย่าง Diary of a Country Priest ในปี 1951 The Trial of Joan of Arc ในปี 1962 และ Au hasard Balthazar ในปี 1966 ที่ขับเน้นเรื่องราวภายใต้โชคชะตาฟ้าลิขิตของแนวคิด Determinism และเจตจำนงเสรีหรือ Free Will การทำหนังแบบเบรโซเนียนหรือเบรซงสไตล์ที่แม้ว่านิยามคำคำนี้จะไม่ได้จำกัดแค่ Robert Bresson เอง แต่ก็มักจะเหมารวมถึงผู้กำกับที่ใช้จังหวะ บรรยากาศ หรือวิธีคิดในการทำหนังแบบ Robert Bresson แต่ถึงกระนั้นก็ยากที่จะเหมือน เพราะด้วยแนวทางที่ชัดเจนทั้งในเชิงนามธรรม และจิตวิญญาณของเขาที่ยากจะเลียนแบบ โดยเขามักจะถ่ายหลาย ๆ เทค บางทีถึงขั้นมีหลักร้อยเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการให้นักแสดงเหนื่อยให้ถึงที่สุด จนดูและจิตวิญญาณเพื่อหลีกทางให้ความบริสุทธิ์ทางการแสดงอย่างอัตโนมัติ ไม่ต่างอะไรกับหุ่นเชิด หรือแบบในภาพจิตรกรรม ซึ่งวิธีนี้มีชื่อเรียกว่าโมเดล โดยเขามักใช้นักแสดงที่ไม่ใช่นักแสดงอาชีพ และเป็นคนที่ยอมให้เขาสามารถสั่งการอะไรก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ใครที่มาเล่นหนังให้เขานั้น ก็มักจะไม่กลับมาเล่นให้อีกเลย และด้วยความที่ว่าเขาเรียนด้านจิตรกรรมมา ทำให้เฟรมภาพในหนังของเขานั้นมักดูละเอียดละออ เสมือนการจัดองค์ประกอบภาพนิ่ง โดยตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในการเล่าเรื่องออกไป และมักให้ความสำคัญกับภาพและการกระทำมากกว่าคำพูด ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าหนังของเขานั้นใช้เพลงประกอบนับครั้งได้เลย สไตล์ของเขานั้นอาจจะเฉพาะตัว และดูเข้าถึงยากไม่เป็นมิตรกับคนทั่วไป แต่ด้วยอิทธิพลที่เขาได้สร้างและส่งต่อให้กับคนทำหนังชั้นครูรุ่นหลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไมเคิล ฮานาเก้ ชองลุก โกดาร์ด ชานเทล อาคามาน อากิ คาริสมากิ หรืออันเดร ตาครอฟสกี้ เลยปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะเรียกว่าเขานั้นคือหนึ่งในผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกคนหนึ่ง